ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ผมก็จะเอา Rogue มาลอง Tripple Attack ใส่เข้ใหญ่กันนะครับ โดย Tripple Attack ที่ผมก๊อปมานั้นจะเป็น Tripple Attack Level 10 นะครับ ซึ่ง ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ผมได้ปั้นมอง job 25 เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเอ้ยไม่ใช่ job 26 ซึ่ง job 26 นี้จะมี Tripple Attack Level 10 พอดี เราก็เลยให้ Rogue ไปก๊อปมาลองดูกันว่าถ้าใช้กับเข้ใหญ่มันจะดีไหมซึ่ง Tripple Attack Level 10 นั้น damage จะอยู่ที่ 300%นะฮะ แล้วก็โอกาสติดอยู่ที่ 20%นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ร่วมกับ skill Double Attack ได้นั่นเอง ก็เดี๋ยวลองไปตีกันดูนะฮะ อันนี้ผมก็เคลือบลมอยู่นะครับ อาวุธก็บวก7ซูรุกิผสมการ์ดเหมือนเดิมนะฮะ ลองดูว่ามันจะแรงไหม 2,400 นะฮะ 2,600 เหตุผลที่ผมเลือก map นี้เพราะว่าถ้าเกิดโดนเคใหญ่ bash ใส่ผมจะได้กลับไปก๊อปได้สะดวกนั่นเอง ซึ่ง map นี้เหมาะสำหรับ Rogue ที่มี Tripple Attack มาก เพราะว่า กลับเมืองไป ก๊อป skill ได้สะดวกกว่าดันเคใหญ่ เพราะว่าดันเคใหญ่ถ้าโดน bash มาก็ skill หายใช่ไหมล่ะมันก็เปลืองกุญแจเงิน ซึ่ง map นี้จะตอบโจทย์ Rogue ที่ก๊อป skill Tripple Attack มากกว่า เพราะว่า map นี้เคใหญ่ไม่ค่อยเยอะด้วยไง เดี๋ยวเราไปหาเยอะๆดูก่อนนะ ไม่ทีละตัวทีละตัวลืมไป Tripple Attack นี่นะฮะ ก็ลองดูก็ได้นะฮะ สำหรับวิธีหลบ bash นะลอง backslide หลบดูก็ได้ครับ ซึ่งต้อง backslide ก่อนที่มันจะไล่สุดนะฮะ ไม่งั้นมันก็โดนอยู่ดี ตอนนี้ผมก็ใส่เซตกล้ามเกงในรูนะฮะ เพราะว่า Triple Attack นั้นถ้า Attack Speed เยอะจะตอบโจทย์กว่า ก็ถ้าใช้ Sight Mine ก่อนแล้วก็ถ้าติด Triple Attack ก็จะได้ damage ที่เยอะขึ้นนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ 2,900 ถ้าหมดโบนัสแล้วก็จะเหลือ 2,400 ถึง 2,600 นั่นเอง แต่เราลองมา Triple Attack แบบเพียวๆกันนะฮะ โดยไม่ใส่หมวกงู ก็ได้ประมาณ 2,700 นะฮะ 2,700 ถ้าเราใช้ Sight Mine ก่อนล่ะ ดูนะ ผมไม่ยอมติด เดี๋ยวลองใช้ Sight Mine ใหม่ ไม่ยอมติด สกิล Tripple Attack นั้นเหมาะสำหรับ Rogue ที่ Attack Speed เยอะๆนะฮะ ซึ่ง ก็เป็นสกิลอันดับต้นๆเลยที่เหมาะแก่การก๊อปที่สุด เพราะว่าเป็นสกิลติดตัวนั่นเอง สกิลติดตัวมันจะไม่ใช้ SP นั่นแหละ ก็ถ้าติด Triple ตอนใส่หมวกปลาแล้วก็ใช้ Rage Mine ก็จะได้ประมาณ 3,000 ขึ้นไปนะฮะ ก็ถือว่าแรงเลยทีเดียว แบบนี้เคใหญ่ค่อนข้างน้อยนะฮะ แต่ว่าก็ เหมาะแก่การที่จะมา Rogue ที่เลเวลน้อยๆมาเช่นกัน เพราะว่า มอนไม่เยอะมาก เดี๋ยวเราลองตี เนี่ยฮะ triple 3,200นะฮะ แรงมาก แต่ผมว่าใส่ หมวกงูแล้วก็ใช้ร่วมกับ Double Attack น่าจะเหมาะกว่า เพราะว่าลำพัง triple อย่างเดียวมันทำ damage ได้ไม่ค่อยดีไง แต่ถ้าใช้ร่วมกันมันก็จะดีกว่า เนี่ยนะฮะ ดูนะฮะ ก็ใครที่สนใจถ้าผมว่างผมก็เอามองไปให้ก๊อป Rogue ก๊อป Tripple Attack Level 10 ลองได้นะ ก็ลอง ติดต่อใน YouTube แล้วกัน ถ้าผมว่างก็ผมก็ว่างไปให้ก๊อปได้ เนี่ยฮะ Tripple Attack ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่า Tripple Attack ก็หลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่ามันเป็นยังไง ผมแค่เอามาลองให้ดูเฉยๆว่าถ้า Rogue ตัวนี้ใช้มันจะแรงไหม ตอนนี้นะฮะ ก็ได้ประมาณที่เห็นเนี่ยแหละ เดี๋ยวขออีกหน่อยนึง เดี๋ยวให้พีทเรียกกลับไปนะฮะ เพราะว่า Rogue ตัวนี้แต่งงานอยู่มี skill เรียกแบบนี้ก็ดีเงี้ยแหละ พีทใช้ skill เรียกกลับได้ แต่ดันเคใหญ่ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็น dungeon นั่นเอง เดี๋ยวขอต่ออีกสักหน่อยพอละ โอเค อ่ะ ตัวนี้แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ Tripple Attack ก็เป็นสกิลตัวเลือกแรกๆที่เหมาะสำหรับ Rogue นั่นเองก็ ถ้าคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ หรือถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงสั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ